อาการของการเปลี่ยนรูปแบบ ในระหว่างที่กระบวนการแห่งการยอมจำนนต่อจิตวิญญาณของตัวคุณเองกำลังดำเนินไปเรื่อยๆอยู่นี้ คุณอาจมีอาการหลายอย่างที่คล้ายๆกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น ซึ่งอาการแห่งการเปลี่ยนรูปแบบเหล่านี้อาจจะได้แก่ 1. อาการสับสนมึนงงและรู้สึกเบลอๆ ความรู้สึกนี้เกิดจากการที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของคุณกำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ไปสู่คลื่นความถี่ที่มันไม่เคยรับรู้แบบมีสติสัมปชัญญะมาก่อน ที่คุณรู้สึกสับสนและมึนงงก็เพราะว่าคุณยังไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้อย่างชัดเจนมากเพียงพอ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนและมึนงงก็คือ ขอบเขตของความตระหนักรู้ของคุณกำลังขยายตัวออกมานอกขอบเขตที่มันคุ้นเคยอยู่ จนทำให้คุณยากที่จะปรับจูนการรับรู้ของตัวเองให้อยู่แต่ในโลก3มิตินี้ได้ 2. กาลเวลาก็ดูเหมือนว่าจะผ่านไปอย่างรวดเร็วกว่าแต่ก่อนด้วย เมื่อใดที่คุณมีประสบการณ์กับมิติที่5อย่างมีสติสัมปชัญญะเป็นครั้งแรกได้แล้ว กาลเวลาก็จะดูเหมือนว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ เพราะว่าอัตราความสั่นสะเทือนของคุณสูงกว่าของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณมาก แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อใดที่ความตระหนักรู้จิตสำนึกของคุณสามารถขยายตัวจนไปถึงมิติที่6ได้แล้วนั้น คุณก็จะคุ้นเคยกับสภาวะไร้กาลเวลามากขึ้น และคุณก็จะรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องลดความเร็วลง และเมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าคุณได้อยู่บ้านกับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะมีชีวิตอยู่นอกเหนือข้อจำกัดของกาลเวลาของมิติที่3นี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเร่งรีบทำอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามจังหวะที่เหมาะสม และในช่วงเวลาที่เหมาะสมของมันเอง 3. คุณอาจจะมีอาการปวดศีรษะด้วย หรือแม้แต่เป็นไมเกรนด้วยซ้ำไป และคุณอาจจะมีอาการปวดท้องด้วย เพราะว่าการไหลย้อนกลับของกรดในกระเพาะอาหาร คืออาการโดยทั่วไปของผู้ที่กำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบนี้ เพราะว่ากระบวนการทางชีวเคมีในร่างกายของคุณ จำเป็นจะต้องปรับตัวมันเอง เพื่อให้เข้ากับระดับความสั่นสะเทือนใหม่นี้ และอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารของคุณ ก็กำลังปรับตัวมันเองอยู่เช่นเดียวกัน 4. การเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดนั้น อาจจะเกิดขึ้นด้วย คุณอาจจะมีอาการหน้ามืดตาลาย และสายตาของคุณก็อาจจะดูเหมือนว่าอ่อนแอลง พร้อมๆกับมีอาการปวดคอ หรือปวดศีรษะบริเวณด้านหลังศีรษะด้วย 5. มันอาจจะมีอาการอื่นๆที่เกิดจากกระบวนการชำระล้าง ตามมาด้วย เช่น อาการเวียนศีรษะ ท้องเสีย ปวดตามข้อ คลื่นไส้ เลอะเลือน รูปแบบการนอนหลับถูกรบกวน หรือมีอาการอ่อนเพลียเป็นต้น อาการทั้งหมดเหล่านี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายเนื้อของคุณกำลังพยายามปรับตัวมันเองให้เข้ากับคลื่นความสั่นสะเทือนใหม่อยู่ 6. ในทางบวก คุณอาจจะมีความรู้สึกมีความสุขและสนุกสนานมากขึ้น และรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นด้วย ความกลัวของคุณจะค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณกำลังได้รับการปกป้องจากคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของตัวคุณเองอยู่ คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่อินไปกับปัญหาในชีวิตประจำวันของตัวเองมากสักเท่าไหร่แล้ว ซึ่งอิสรภาพอันนี้เอง ที่ช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้น มีเวลามากขึ้นที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ล่ะ 7 คุณอาจจะมีประสบการณ์กับการเพิ่มขึ้นของความสามารถทางจิตของตัวเองด้วย เช่น การโทรจิต การหยั่งรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของผู้อื่นได้ การมีหูทิพย์ และการมีตาทิพย์เป็นต้น คุณอาจจะมีความฝันเกี่ยวกับอดีตชาติของตัวเอง หรือฝันถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กของตัวเอง หรือสามารถระลึกชาติ หรือเหตุการณ์ในวัยเด็กของตัวเองได้แบบปุ๊บปั๊บ และความตั้งใจของคุณก็จะแรงกล้ามากขึ้นด้วย เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างที่มีความสำคัญให้ได้ ความฝันของคุณจะค่อยๆแจ่มชัดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าม่านพรางที่กั้นกลางระหว่างมิติต่างๆ เริ่มลางเลือนลงเรื่อยๆแล้ว คุณอาจจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับได้ยินเสียงจากภายในของตัวเอง กำลังแปลความฝันให้คุณฟังอยู่ด้วยซ้ำไป คุณอาจจะพบว่ามันมีความฝันบางความฝันที่จะวนเวียนฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าคุณจะได้ใช้เวลาเพื่อพินิจพิเคราะห์ถึงความหมายของมันแล้วเท่านั้น ซึ่งนี่แหละคือการติดต่อสื่อสารจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณเอง มาถึงคุณผู้ที่กำลังอยู่ในโลกทางกายภาพนี้ 9 คุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อ Connect มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนัก ว่าคุณกำลังเชื่อมต่ออยู่กับอะไรหรือกับใคร 10 คุณรู้แต่เพียงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง คนหลายคน สถานที่หลายแห่ง และกิจกรรมหลายอย่าง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ชื่นชอบของคุณ แต่ตอนนี้พวกมันไม่สามารถดึงดูดความสนใจของคุณได้มากเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว 11 คุณให้ความสนใจกับเรื่องที่คุณเป็นใคร มากกว่าที่จะสนใจว่าคนอื่นกำลังทำอะไรอยู่ 12 คุณมีความกระหายใคร่รู้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในอันที่จะค้นพบว่า ในอันที่จะค้นหาว่าเป้าหมายของชีวิตคุณคืออะไร และในอันที่จะกลายเป็นตัวตนของตัวเองให้ได้ ตอนนี้คุณก็จงพักผ่อนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนในเวลาจริงๆ หรือพักผ่อนในความตระหนักรู้ของคุณก็ตาม จงหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และยาวๆ เพื่อที่จะยอมรับกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบของตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้บูรณาการเอามันเข้าไปในชีวิตประจำวันของคุณได้ เมื่อใดที่คุณรู้สึกอ่อนล้า หรือรู้สึกว่าไม่ไหวอีกแล้ว ให้ท่องมนต์ของคุณไว้ให้ขึ้นใจว่า บัดนี้ข้าพเจ้าขอยินยอมให้จิตวิญญาณของข้าพเจ้า สามารถควบคุมร่างกายเนื้อของข้าพเจ้าได้ทุกๆอย่าง และอย่าลืมว่า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับอีโก้ของคุณที่จะทำได้ คือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณสามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ